โอ้โห ถนนตรวจจับความเร็ว
ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่
โอ้ต้นนี้ใหญ่มาก ถึงต้นใหญ่แล้วก็ถึงแล้วนะ โอ้โห
เดี๋ยว
เดี๋ยวระวังระวัง เดี๋ยวดี
ตัวนี้ไงตกไปนี่
เจอไหม
เจอนะ
ถนนตรวจจับความเร็ว ทางหลวง ฉลามรออยู่ข้างหน้า โอ้ ทางหน้าฝนครับแพรกตะเคอก็เป็นอย่างเงี้ย อันนี้เป็นข้อมูลการท่องเที่ยวนะครับ เพื่อนๆที่จะมา ก็ดูไว้ว่า รถคุณสงกรานต์นี่ แก ยางแตกคนก็ว่าโชคร้าย ที่ไหนได้ กลายเป็นโชคดีไป
หัวขบวนถึงน้ำตกกันนะครับหัวขบวนถึงน้ำตกแล้ว
คันหน้าแจ้งมาว่าถึงน้ำตกแล้ว คันที่สองก็มีกำลังใจ ว้าว นี่มืดมากเลย มืดต้องเปิดไฟตัดหมอก <laughs> โอ้ที่ตั้งแคมป์ลง หน้าที่แรงๆอ่ะคนมาเที่ยวเยอะหน้าหนาวอ่ะ ตั้งแคมป์กันตรงนี้
ครับ
ถึงแล้ว อันนี้เป็นข้อมูลการท่องเที่ยวนะครับคนที่จะมาน้ำตกแพรกตะเคราะห์ รถท่านต้องพร้อมนะครับ ถึงแล้ว ไม่ค่อยมีใครเข้ามากันหรอกครับ ถึงที่นอนลุงใหญ่แล้วจำได้ที่นอน
โคตรนกเลย
ห้องน้ำ สุดยอด น้องตุ๋ยก็คุณสงกรานต์นะครับ ถึงก่อน งานกันน่าดู มีน้ำให้อาบ มันได้เล่นน้ำแล้วน้ำเย็นๆ โอเคขอบคุณหมอมาก ที่พาลุงใหญ่ มาเที่ยว น้ำตกแพรกตะเคราะห์ หมอหนุ่ย โรงพยาบาลสัตว์หัวหินครับ ก็ ลุงใหญ่อาศัยรถมาเพราะว่า รถลุงใหญ่ที่มารถคุณสงกรานต์แลนด์โรเวอร์ยางแตก ก็ นึกว่าโชคร้ายเนี่ยได้กลายเป็นโชคดีไม่ต้องผ่านวิกฤตมาถ้าเข้ามาแล้วมันเสียข้างในนี่นะครับโอกาสที่จะเยียวยาก็ยากเย็นเหลือเกิน แน่ๆเลยยากโอเค มาแล้วครับทยอยกันมาเรื่อยๆดูสารรูปรถ รถสวยๆเมื่อ รถสวยๆที่ถ่ายไว้เมื่อกี้นี้บัดนี้เป็นอย่างนี้แล้ว ความโชคดี หรือโชคร้าย รถ ลุงใหญ่เป็นรถที่ล้อที่สวย รถหมอ ล้อสวยที่สุด ตอนนี้เปลี่ยนสภาพแล้ว นี่ลุงใหญ่น่าจะ เอารถ ลุงใหญ่น่าจะเอารถ40,000เข้ามานะ ถ้าเอาเข้ามาก็เป็นชิ้นๆไม่ต้องออกแล้วนะ สุดๆแล้ว ให้ดูสภาพรถ ที่ลุงใหญ่มาก่อนโอ้โหมี สวยอยู่ที่เดียวท่อไอเสีย เงาแวบเลยท่อไอเสียสแตนเลสอย่างดี ดูแล้วกัน คงจะทากชุกชุมน่าดูเนี่ย <laughs> ทากมีไหม ครับคันสุดท้าย
บอกแล้วให้เอาเครื่องตัดหญ้ามาด้วย
<laughs> ลุงใหญ่
ใช่
ก็
บดยับไปยับมาเดี๋ยวก็เปลี่ยน
ถึงแล้ว รถทะเบียนเข้าแล้ว นี่เราเข้ามานี่ ทั้งหมด 5 6 7 คัน 8 คัน มาไม่ได้1 คัน ลูกชัยโย ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย เฮ้ ถึงแล้ว ถึงแล้วระวังทากแล้ว ลุงใหญ่ขอไปถ่ายน้ำเสี่ยงให้โดนทากกัด คันที่ลุงใหญ่มานี่ล้อตะกุยที่สุด โอ้โห ล้อสุดยอดเลย รถสัตวแพทย์นะ หมอหนุ่ย พาไป ดู บรรยากาศ บรรยากาศ <laughs>
ตอนนี้มันยังไม่ได้เราเดี๋ยวพอลุยๆไปเจอหลังมันนะ
เออดิ
กัดไปอยากกัดกัดไป
เออ ใช่
แต่นั้นเราแค้นกัดกัดกัด
กัดจะได้ถ่าย
อยากกัดกัด
เออ โอ้โห จำได้ไหมเนี่ยคุณปิว ที่นอนคุณ คราวหน้าคุณมา คุณคงไม่ได้นอนแล้วล่ะ นี่คุณดูที่นอนคุณ อันนี้คือโต๊ะทำกับข้าวของอันแน่ออนทัวร์ อันแน่ออนทัวร์เขาก็มาทำกับข้าวตรงนี้ มาเป็นแบบนี้สภาพ ทากเยอะแยะเลยเนี่ย จะอาบน้ำซะหน่อย น้ำในลำธาร ลินไหลผ่านทิวไม้ เลยลับไปไม่กลับมา เหมือนความรักเรา ล้างเลยลับลา ไม่คืนมาดังไม้ ฟ้ากว้าง ที่ที่ลุงใหญ่เคยมาเอาไอ้โง่มาดักปลากับน้องต้า อันแน่ออนทัวร์ที่ตรงนี้ ครับลุงใหญ่ให้ดู ว่าลุงใหญ่มาจริง เราได้พิชิตแล้ว น้ำตกแพรกตะเคอ ต้องเดินไปอีกนะครับ เดินขึ้นไปถึงจะไปถึงน้ำตก เดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู ตอนนี้ให้ดูที่พักคุณปิวก่อน ว่าคุณปิวจะมาจะมีที่พักอีกหรือเปล่า ดูเอา เหลือไหมเนี่ย ไม่เหลือแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้ไปแล้ว ที่พัก อยู่เยอะๆที่พักคุณปิว คุณทำกับข้าวไม่ได้แล้วไม้ผุหมดแล้ว เดี๋ยวผ่านหน้าฝนนี้ไปก็คงจะโดน อะไรนะเขาเรียกน้ำใหญ่ พัดพาไป คุณตุ๋ย เก็บภาพ
ที่ใหญ่ซะแล้ว
ดื่มด่ำ จะเอ๋ นี่เราโชคดีหรือโชคร้ายรถเรายางแตก ผมว่าโชคดีนะ
เราสบายเลย
ใช่ใช่ใช่รถเราก็ไม่เลอะนะ ดูรถเพื่อนดูไม่ได้เลย นะลุงใหญ่บอกแล้วว่าอย่าเอามา เป็นอย่างนี้ คุณตุ๋ยก็ ลงไปถ่ายน้ำแล้ว เราก็แยกกันถ่าย ลุงใหญ่ก็ พาเดิน ไม่มีคนมาหรอกครับ มันยากลำบากมากแล้วมันก็ไม่มีบ้านคนไม่มีอะไรเป็น เขตของอุทยานแห่งชาติกุยบุรี ลุงใหญ่ก็จะไปผูกเปนอนแล้วไปจองที่ผูกเป รถสวยๆก็กลายเป็นแบบเนี้ย แต่ละคัน
เหยียบ
ทำไมอ่ะ
ครับเดี๋ยวลุงขอถ่าย
เฮ้ยลุงให้ท้ายลุงท้ายก่อน
ลุงขอถ่ายหน่อย เยอะ โอ้ตัวใหญ่มาก นี่เรียกว่าทาก
ครับนี่ค่ะ
เนี่ยนะตอนมันเดินมันก็เดินตรงเนี้ยยังหนูอะ
เราดูดเลือด
เนี่ยมันเดินมาทั้งตัวเลยอะ
เออกระเดิบกระดึบติดกันน่ะ
ดูดิ เหยียบเลยไหมครับ เหยียบเลยไหมครับ
หน้าฝนต้องมีเยอะแน่
เหยียบเลยไหมครับ
เอาเล็ก
เหยียบเลยนะ
เอาเลย
ไอ้แม่ค้านี่ กี่บองอะ ได้
ครับ
จ่ายครบมา210 บาทนะ
ไขขโมยกลางทางไป
ไปขโมยกินเปล่า
หลังรถ
หลังรถก็ยึดได้พอหลังรถเลย
อืม
พี่ทอนนั่นแหละ
รั่วดิรั่วดิรั่วดิ
นี่มันเรียกว่าแข่งด้วย
แข่งอะไรก็ไม่เห็นมันแข่งเลย ตาแข่งอะไร คุณเหรอ ตาแข่งอะไร คุณลุกขึ้นมาเอาเดินขึ้นมาเอาอันนี้ยังอยู่แล้ว
ต้องระวังนะลูก
คุณฟิลครับเก้าอี้คุณ
ใครกินข้าวมันไก่นี่นะครับแล้วว่าข้าวอะไร
เก้าอี้ ที่น้องต้ามานั่งทำงานที่หนึ่ง อันนี้เก้าอี้ที่สอง
เนี่ยครับข้าวครับผม
ครับ
ทานข้าว
ผมซื้อมานะเอามายังไม่รู้ เดี๋ยว
ทำไมทำไมเนี่ย แม่ทรงมันเป็นไอ้นี่นะเนี่ยเด็กวัดเนี่ยวัดใช่ปะ อยู่น้ำฮะ อยู่ลูกพอ
ทำไมทากเยอะจังวะ
ทากเยอะที่หน้าฝน เจอไปแล้วเหรอ
นี่ไง งูยาวฝนตกทำไง
โดน
ตกทำไง
ทาก
อุ้ยโดนน้ำเมื่อกี้ลื่น
โดนทากกันเป็นแถว
แต่ไม่ติด อยู่ทางขึ้นเลย
ฮะ
อยู่ทางขึ้นเลยเนี่ย
เจออีกแล้ว ไฟมาเผามันเลย
นั่นน่ะ ต้องเผามันเยอะเผาก็มีเยอะ
ไก่ไหม
มันเดินอยู่
ปล่อย
ไก่ลงได้นะ
นี่ของแท้ มันได้กลิ่น ได้กลิ่น ปากมันเบามากนะมันกัด
ขึ้นมานี่ทำมา นั่งนี่เลยลุงปาดแล้วเมื่อกี้ อย่างนั้นนั่งเลย
มีไก่ย่าง
ดูก่อนดิ
ข้าวเหนียวไก่ย่าง
กินไม่กิน พี่เมย์กินไหมลูก ไม่กิน ตาโตกินไหมลูก
ตากัดไม่เข้า
ลงข้าว ไม่กิน
โอเคครับ เอาแค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ ได้คุยบริษัทคุณปิวดูสภาพครัวของคุณนะครับ ยังอยู่นะครับเนี่ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องหาดูท่าก่อน เจอไหมไม่มี อยู่ตรงแดด ถอดรองเท้าไว้ที่แดด ครับ การเดินทางรถทั้งหมด7 คัน มา8 คันแต่ว่ายางแตก อยู่ปากทาง1 คัน ก็เหลือ7 คันที่ เข้ามากัน นะ กลัวทากดูทากไว้ก่อน ตุ๋ยไม่มา บรรยากาศดี
ไม่เอาลงพื้นเมื่อกี้เนี่ย
มาให้ดูรถนะครับ มาทั้งหมด7 คัน
เนี่ยมาหลายครั้งไม่เคยถึงน้ำตกเลยใช่ไหม เห็นไหม ไม่ออกแล้วน้ำตกข้างบนด้วยเดินเลยนะ
น้องตุ๋ยไกลๆนู่นโซมให้ดู ไม่ยอมมา นั่งอธิบาย ทำ YouTube อยู่